สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผมณขณะนี้ผมอยู่หน้าร้านปอเปี๊ยะทอดชิ้นละห้าบาทครับผม ตลาดนัด วัดสหกรณ์วันอาทิตย์ตอนเช้าครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
เปี๊ยะทอดเลยค่ะ
อืมกำลังทอดกันเลยนะใช้เป็นเตาปิกนิกนะ
ร้อนๆเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีคุณแม่ค้าด้วยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อค้าด้วยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นปอเปี๊ยะอะไรครับผม
วุ้นเส้นค่ะ
อันนี้เป็นวุ้นเส้นนะ ราคาห้าบาททุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ทุกอย่างเลยครับห้าบาทเลยครับ
อื มทางร้านมีคนละครึ่งไหมครับ
เออ
มีค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีนะโอเค แล้วขายที่นี่วันไหนบ้างครับผม
เอ่อทุกวันอาทิตย์ครับ
ทุกวันอาทิตย์
แล้วก็ขายอยู่ประจำอยู่ตรงหน้าหน้าโรงพยาบาลเอกชัยครับ
อืมตรงนี้วันอาทิตย์กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
เอ่อก็มาตั้งร้านก็ตอนประมาณตีห้าก็มาแล้วครับ
อ่าแล้วเลิกกี่โมงครับผม
ก็ขายหมดก็เก็บร้านแล้วครับเลิกประมาณ
โอเค
สามโมง
สามโมงครับ
อืมและอีกที่หนึ่งขายตั้งแต่กี่โมงครับ
อีกที่หนึ่งก็สี่โมงถึงบ่ายสองครับ
อ๋อสี่โมงถึงบ่ายสองนะโอเค คุณพ่อค้าตัวนี้เป็นอะไรครับผม
เอ่อตัวนี้เป็นถุงทองครับ เป็นไส้ไก่ครับ
อืมแล้วตัวนู้นครับผม
เอ่ออันนี้เป็นเส้นครับ แล้วก็อันนี้กุ้งครับ
อ๋อกุ้งนะตอนนี้คือว่าลูกค้าซื้อไปเหลือเท่านี้แล้วนะ
ครับ ครับผม
อืม โอ้น้ำมันใสแหนวเลยก็ใช้เวลาทอดนานไหมคุณแม่ค้า
ประมาณสัก ยี่สิบห้านาที
ยี่สิบห้านาทีใช้กระทะเบอร์อะไรครับผม
เบอร์เบอร์บอกไม่ถูกสแตนเลสจ้ะใช้กระสแตนเลส
อืม อืม ราคาประมาณกี่บาทครับผม
ใบนี้ซื้อเข้ามาพันหนึ่งค่ะ
พันหนึ่งนะ
จ้า
นี่ก็ใช้สองชุดนะ
จ้า
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม
มันขอขาดิ ตักนะครับ
นะคะโจ๊กอร่อยค่ะ
น้ำจิ้มถุงเดียวพอไหมครับ
ด้านนี้ก็ทอดกันเรื่อยๆเลยครับผมใช้ไฟประมาณไหนอะคุณแม่ค้า
คือไม่แรงมากค่ะ
อืมไม่แรงมากนะ
เหลือแค่นี้ครับ
ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม
อ๋อ ซื้อไปแล้วร้อยหนึ่ง
มาร้านนี้บ่อยไหมคุณลูกค้า
ก็บ่อยนะคะ
อืมอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อืมวันนี้มาซื้อกี่รอบแล้วฮะ
รอบนี้รอบที่สองแล้วค่ะ
รอบที่สองแล้วโอ้แสดงว่าอร่อยจริงนะ โอ้อร่อยแบบนี้ต้องแถมกันแล้วคุณพ่อค้า
แถมค่ะ
อ่า
แถมอาทิตย์ที่แล้วก็แถม
<laughs> อ่าพ่อค้าใจดีกันเลยทีเดียวครับผม
ถุงทองหมดแล้วค่ะเหลือแต่วุ้นเส้นแล้วนะคะ
ผมก็ขายดีมาก
อืม
หกสิบบาทครับ
คิดพี่ก็ไปห้าสิบห้าพอแถมไปลูกสองรอบแล้ว คิดไปห้าสิบห้า ห้าห้าทอนสิบห้า
ครับ
โอเคคุณพ่อค้าครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาถ่ายทำนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ครับสวัสดีครับนี่นะ
เหลือวุ้นเส้นอย่างเดียวนะคะ
เหลือวุ้นเส้นอย่างเดียวแล้วครับ
ขอบพระคุณสำหรับการรับชม และเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรายการมาดูกัน
ห้าตัวเองหาตลอด
สวัสดีครับผม
เอาแค่นี้ ทอดไม่ทันละ ซื้อน้อยจัง